สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การดูลายมือด้วยตัวเองนะคะ เส้นลายมือดีส่งผลให้ชะตาชีวิตดี มีอะไรกันบ้าง วันนี้ครูเอปัทมพรได้นำข้อสังเกตในลายมือที่เป็นสิ่งดีๆ ดูแล้วหัวใจเบิกบาน ดูแล้วมีกำลังใจนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันฝากทุกคนได้กดติดตามนะคะ ให้กำลังใจครูเอด้วยนะคะ กดติดตามช anel 9Payakon ของครูเอเพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆ มีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการพยากรณ์ การดูดวงด้วยตัวเองมาฝากกันในทุกๆวันค่ะ ไปชมคลิปกันได้เลยค่ะ เส้นแรกนะคะ เส้นใจ ถ้าหากว่าใครมีเส้นใจที่ปลายแยกออกมาเป็นซ่อมลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นคนที่ไว้ใจได้นะ เพราะว่าเส้นใจที่แตกเป็นซ่อมหรือเป็น V Victory อยู่ตรงปลายเส้นใจนั้น จะเป็นผู้ที่มีความสุข มีเหตุมีผลนะคะ และเป็นคนที่สามารถที่จะคนอื่นๆ ให้ความไว้วางใจได้ เป็นคนที่สามารถที่จะรักษาความลับได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุมีผลค่ะ เนินพฤหัส บริเวณใต้นิ้วชี้นะคะ มีเส้นที่ตั้งขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะคะ นี่คือเส้นที่ดีค่ะ อาจจะยาวขึ้นไปจนถึงนิ้วชี้เลยก็ได้นะคะ ถือได้ว่าเป็นเส้นแห่งความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เป็นเส้นที่บ่งบอกว่าเจ้าชะตานั้นเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน มีความกระตือรือร้น รักความก้าวหน้า ชีวิตจะประสบความสำเร็จ เพราะมีจิตใจที่ฮึกเหิมนะคะ แล้วก็ไขว่คว้าหาโอกาส หาประสบการณ์ที่จะพัฒนาตัวเองให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า และพบกับความสำเร็จนะคะ และมีความเป็นผู้นำ มีความรับผิดชอบสูงด้วยค่ะ เนินอังคารสูงคือบริเวณเนินนี้ค่ะ ถ้าบริเวณเนินอังคารสูง นูนอย่างเด่นชัด นูนสวยได้รูป เป็นคนที่มีมันสมองที่ดี เฉลียวฉลาด เพราะว่าเนินอังคารสูงเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งคือเนินอัจฉริยะ ถ้าเนินนี้นูนสวยได้รูปนะคะ จะส่งผลให้เจ้าชะตานั้นเป็นคนที่เฉลียวฉลาด มีมันสมองดีนะคะ ภาคเพียรอุตสาหะ รักการเรียนรู้ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ และก็มีความอดทนอดกลั้น รักการงานดี ขยันขันแข็ง นำพาชีวิตให้ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีค่ะ ใครที่มีนิ้วกลางยาว นิ้วกลางยาว เป็นคนที่มีความ มีเมตตากรุณา นิ้วนางยาว เป็นคนที่ขยันขันแข็ง นิ้วก้อยยาว เป็นคนที่มีวาจาไพเราะ พูดจาดี มีวาทศิลป์ บนเนิน อาทิตย์ บริเวณนี้นะคะ บนเนินอาทิตย์มีสัญลักษณ์รูปดาว จะมั่งคั่งร่ำรวย มีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่นับหน้าถือตาของคนทั่วไปนะคะ และจะส่งเสริมให้เจ้าชะตานั้น นอกจากจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักแล้ว ยังมีความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยค่ะ เส้นชีวิต มีเส้นแยกออกมาทางเนินจันทร์ ชีวิตจะได้เดินทางโยกย้ายถิ่นฐานไปตั้งรกรากหรือย้ายถิ่นฐานไปอยู่ในต่างประเทศต่างแดน เส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์ เส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์แล้วพุ่งขึ้นไปยังเนินเสาร์มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู การงานไม่ค่อยลำบากนัก เพราะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ เส้นชีวิต ที่เกิดห่างจากเส้นใจ เป็นคนที่รักอิสระ มีความคิดเป็นของตัวเอง มีความมั่นใจสูง เส้นเดินทาง เส้นเดินทางเกิดขึ้นมาเยอะและยาว เดินทางเก่ง และหมายถึงการเดินทางไปในต่างประเทศต่างแดน เดินทางระยะไกล เส้นวงสุขเกิดระหว่าง นิ้ว ชี้กับนิ้ว ก้อยนะคะ เส้นวงสุขเป็นเส้นที่จะบ่งบอกว่าเจ้าชะตานั้นเป็นคนที่เฉลียวฉลาด มีเสน่ห์ รักสวยรักงาม แต่งตัวดี บุคลิกภาพดี แต่ เซนซิทีฟอ่อนไหว สัญลักษณ์รูปดาวเกิดขึ้นบนเนินพฤหัส จะทำให้เจ้าชะตามีฐานะดี มีชื่อเสียงดี ชีวิตเจริญรุ่งเรือง มั่นคง และร่ำรวย เส้นสมองที่ ยาวมาพอประมาณและปลายแยกออกมา เป็นคนที่เฉลียวฉลาด เก่งสองอย่าง มีทักษะความชำนาญสองอย่าง หรือจะเป็นคนที่สามารถที่จะทำงานหรือหาเงินได้ 2-3 อย่างไปพร้อมๆกันนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องหาเงินหน้าเดียว แต่อาจจะทำงานประจำไปด้วย ทำธุรกิจเสริมไปด้วย หรือทำงาน2อย่างควบคู่กันไป มีรายได้2ทาง ปลายเส้นชีวิต แยกออกมาลักษณะแบบนี้ หรือจะมีแบบนี้อีกก็ดีนะคะ ปลายเส้นชีวิตที่แยก หมายถึงการที่มีชีวิตบั้นปลายที่มั่นคง มีทั้งหลักฐานภายในและหลักฐานภายนอก มีหลักฐานที่มั่นคง เส้นใจที่สั้น เป็นคนที่เฉียบขาดในการตัดสินใจ บนนิ้วโป้ง ถ้ามีเส้นตั้งขึ้นลักษณะแบบนี้เป็นคนมีเหตุผล แต่ถ้าเป็นเส้นขวางๆ เป็นคนที่ไร้เหตุผล ข้างเส้นชีวิต มีเส้นออกมาลักษณะแบบนี้ หรือเป็นเส้นลักษณะแบบนี้ ชีวิตดีมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู ซึ่งอาจจะเป็นคู่ครองคนรักอุปถัมภ์หรือคนในครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องอุปถัมภ์ค้ำชู บนเนินระหว่างเนินเสาร์กับเนิน อาทิตย์มีสัญลักษณ์รูปตัววี ชีวิตในช่วงบั้นปลายจะมีหลักฐานบ้านช่อง มีหลักทรัพย์และมีชื่อเสียงที่ดี มีโชค ในช่วงบั้นปลายของชีวิตไม่ลำบาก เส้นพุธที่คมชัด ยาวขึ้นไปยังเนินพุธและแตกออกเป็น ตรีศูล ทำธุรกิจค้าขายลงทุนประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย หากเส้นลายมือไม่ดีมีเส้นขวางมือเยอะนะคะ จะขวางลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ หมายถึงอุปสรรคชีวิตค่อนข้างเยอะ วิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือการทำความดีค่ะ ทานทำให้รวยจะมีโชคมีลาภเพิ่มมากขึ้น เส้นดีๆที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภเงินทองก็จะเกิดขึ้นมานะคะ เพราะว่าลายมือเส้นย่อยๆจะเปลี่ยนแปลงได้ในทุกๆ3เดือน ขึ้นอยู่กับการกระทำดีชั่วของแต่ละคน ศีล นะคะทำให้ไม่ซวยและศีลทำให้สวย ส่วนภาวนาการนั่งสมาธิเจริญวิปัสสนาทำให้เกิดสติและปัญญาเกิดการรู้แจ้งเห็นจริงแก้ปัญหาได้และทำให้ชีวิตนั้นประสบความสำเร็จรอดพ้นจากบ่วงเวรบ่วงกรรมความทุกข์หรือปัญหาทั้งปวงดังนั้นสิ่งที่จะช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้นนะคะก็คือ การทำความดี ถือศีลให้ทานนะคะและ ภาวนาอยู่เสมอเส้นดีๆก็จะเกิดขึ้นทำให้ชีวิตดีขึ้นค่ะ หากสนใจดูดวงส่วนตัวดูลายมือส่วนตัวนะคะมี2แพ็กเกจให้เลือกค่ะ ลายมือพยากรณ์ค่าครู690 บาทสิ่งที่จะได้รับก็คือการทำนายวิเคราะห์ลายมือค่ะทั้งมือซ้ายและมือขวานะคะทุกเส้นทำนายเป็นคลิปวิดีโอค่ะ แพ็กเกจที่2ค่าครู990 บาทค่ะเป็นการวิเคราะห์ลายมือดูดวงด้วยลายมือบวกด้วยการผูกดวงด้วยโหราศาสตร์ไทยแพ็กเกจนี้สามารถทำคำถามได้5คำถามค่ะคำทำนายจะออกมาในรูปแบบของคลิปวิดีโอค่ะ แพ็กเกจการเปิดไพ่ทำนายดวงการทำนายดวงด้วยไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซีค่ะค่าครู990 บาทสามารถถามคำถามได้5คำถามจะครอบคลุมการดูดวงแบบปัจจุบันนะคะครอบคลุม3เดือนค่ะคำทำนายจะออกมาในรูปแบบของคลิปวิดีโอการเปิดไพ่ทำนายดวงของเจ้าชะตาค่ะ สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ที่ QR Code นี้หรือ ID @นายพยากรณ์หรือจะกดที่ลิงก์ไลน์นะคะที่รายละเอียดใต้คลิปนี้ค่ะ